ในพื้นที่ตำบลแดนสงวน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา มีกลุ่มเกษตรกรทำนาอย่างกลุ่มเกษตรกรทำนาแดนสงวน ที่ได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่มสมาชิก โดยมีกรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดสงขลาเข้ามาดูแล แนะนำ และส่งเสริมอย่างใกล้ชิดค่ะ
กิจการของกลุ่มก็ให้สินเชื่อ ให้แก่สมาชิกแล้วก็หา ปัจจัยการผลิตมาให้สมาชิกอย่างเช่นปุ๋ย
และนอกจากกิจกรรมทางด้านสินเชื่อแล้ว ด้วยแรงผลักดันจากภาครัฐ ทำให้กลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ได้มีการพัฒนากิจกรรมของกลุ่มในด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา และการปลูกพืชผักต่างๆ ที่นอกเหนือจากการทำนา รวมถึงการผลิตสินค้า อย่างยาสระผม น้ำยาต่างๆ จากสมุนไพร เพื่อลดรายจ่ายของคนในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เข้ามาให้การศึกษาอบรมด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแก่กลุ่มเกษตรกรทำนาแดนสงวนครับ กลุ่มเด่นของกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินกิจการของกลุ่ม
การเข้าไปส่งเสริมแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลาให้กับกลุ่มเกษตรกรทำนาแดนสงวนนั้นได้สร้างความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงการทำเกษตรกรรมของสมาชิกให้พลิกฟื้นกลับมาเป็นพึ่งพาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและผสานเป็นพลังกลุ่มที่เข้มแข็งทำให้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้บนพื้นฐานของความพอเพียงค่ะ